ไม่จำช่วยชงป้านองคอหนึ่งงเหล่าเท่น่เอกรตน้านอกตุ้ใช้หนึ่งเราเือกระตนน่น่เอาเอนะเดี๋ยวนี้เจ้าไข่หรือล้วไข่ลเจมี่ก็ไข่ไค่เจมี่ก็ไข่ใอ่นี่ก็ไข่นี่ก็ไขรอนี่ก็ไข่เออไข่แล้วดีหลายดีหลายแล้วแล้ยังเจ็บแขนใไปกินยาตัวนั้นส่องมือตื้นล้วไปขึ้นไปกินอีกวรเออเออดีแล้วก็ดี chinh chân mít đào hai phải... tang long xa đào hai chị chai bó chim dạng sao nă đi chai bó chai chai bó chai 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 กี่จาตัวนี้เสือหูซึ้งกะลีอีเม่ไปก้วนแล้วเขาว่าในใดเป็นหยาดก็ลายยางันเลยลายยางอะเจ็บนันมาเจ็บนีมาปลาลงเส้นบอกินจาตัวนี้หูซึ้งกาไข่อีเม่เก็บประดมเส้นเนาะโด๋วเด๋เจ้าโดยถ้าว่าผู้ใดเนาะเจ๊คือแม่ละสนใจเนาะมาซื้อไปกินเด้อข้าพเจ้ารณีมาเอาไปกินล้นไปกินหูซึ้งว่าไข่ ดีใจละลายเนอแล้วเอาขอบใจเด้อท่านนั้นน่สคือกันจ้าๆขอบละลายาคือวายนี่เฮาเซาคือควายนี่ลจ้าขอบใจ